กราบสวัสดีด้วยฮะอยู่ผม กันอีกแล้วฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ไม่มาดิ โอเคก็วันนี้ฮะอยู่ผมกันอีกแล้วโนหนึ่งนะ ก็เลตโกฮะ4,200ฮะไปลุย ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ เราก็ตื่นเราก็ตื่นลุยกันต่อ <laughs> ก็วันนี้จะเปิดกันที่20แล้วกันไปเลตโก คือช่วงนี้ไม่มีคลิปลงจริง ไม่ค่อย รู้จะเล่นอะไรนะใครนึกอะไรออกก็เม้นๆกันมาหน่อยแล้วกัน จะลองทำให้ดู อย่างนี้เท่าไหร่ก็เม้นกันมา แต่ผมไม่ออกฮะไม่ใช่อะไรวะ <laughs> อะไรคือไม่ออกวะ แต่ผมไม่ออกนะผมก็ไม่ออก นี่ล่ะ แต่อันนี้ออกมาแล้ว ไล่ยังไงผมก็ไม่ออก สวยๆกันสวยๆเดี๋ยวเพิ่งหมดเฟสอะพี่ขอละเฟสนี้พี่มาเฟสนี้พี่มาเดี๋ยว เฟสนี้พี่มาเฟสนี้พี่มาพี่ขออย่าเพิ่งหมดเฟสเฟสนี้พี่มา พี่บอกเลยของจริงเฟสเนี้ย พี่บอกเลยเก็บหมดเก็บหมดเลย เฟสนี้พี่เก็บหมดฮะ ขออย่าเพิ่งหมดเฟสอย่าเพิ่งหมดเฟส อย่าเพิ่งหมดเฟสฮะ จงรับรู้กันไว้ณที่นี้ครับว่าอย่าเพิ่งหมดเฟสฮะ ฮัลโหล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 สวย เฟสนี้พี่มาเฟสนี้พี่มา พี่ไม่มาแล้วหายไปแล้ว เนี่ยมันจะมาเป็น combo ได้ใส่ มา20นิ่งเลยว่ะเฮียพอกูขึ้น20มันนิ่งเลยนะ พวกมึงนิ่งนะ ไม่ดีเลยนะ นิ่งอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะนี่ล่ะ ทากันวี ไปแล้ว เต่าดีสวยฮะเต่ามา เต่ามาพอได้ ไม้ตัวหนึ่งไม่มาว่ะ ไม้ ตัวหนึ่ง นี่ล่ะ ป่าปะกระเป๋าจอดทำไมข้างหน้ากูแล้วกูจะเล่นยังไง มึงจอดทำไมมึงจอดเกะกะหรือเกิดโอ้สวยฮะฮะ เฮ้ <laughs> ไปโดนตอนไหน ไอตัวพวกนี้มันบล็อกผมอยู่ โอ้โหลูกชิงเฉย ลูกชิงนะไม่ใช่ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็อร่อยลูกชิ้นก็ได้อยู่ ปึ๊บอ่ะเนี่ยดูบอกแล้วเฟนี่เฮ้ยมึงรีบเปลี่ยนไม่ไหน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย
นี่มันเฟสของพี่ โอ้โห จบแล้ว จบเรียบร้อยรอพี่แป๊บนะ มา ลุยกันที่เฟสมังกรฮะ ตอนนี้ โอ้โห เฟสเมื่อกี้คือของผมแล้วอะเอ้ย ยังได้อยู่ ไม่หมดแค่เฟสนี้หรอกเว้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ พี่แกยังมาอยู่ นี่ พี่แกยังมาอยู่เห็นไหม บอกแล้วว่าพี่แกยังมาอยู่สบุทัส มาอยู่สบุทัส ปึ๊บพับปึ๊บจับปั๊บปึ๊บปั๊บเพื่อไม่มาวะ หนาแน่นจังอะ โมเลกุลหนาแน่น นี่มันอะไรกัน เจ้าเป็นปลาหรือเจ้าเป็นโมเลกุลอ่ะ โอ้นายได้เหรอ ยินดีด้วย ข้าจะลุ้น ดะอ้าวข้าไม่ต้องลุ้นแล้วดราก้อนวีให้ข้ามา800ละเจ้าว่าไง โห เจ้านี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย เบอร์หนึ่งจะได้ถึงขนาดนี้เจ้านี่ไม่ธรรมดาจริง ไหนได้ดราก้อนวีอย่างนั้นเหรอ ข้ารอลุ้นกับนายอยู่เฮ้ย นายวงใน จะบอกโอ้ ก็ดีไป นึกว่านายวงในอีกที อาจจะเท่มากเลยนี่แหละดราก้อนวีดูของพี่ ดูวงในของพี่น้อง พี่ไม่มีเลยวงใน พี่ไม่เคยเจอวงในน้องเอามาได้ไง หลอกลวงพี่หรือเปล่าเนี่ย พี่ไม่เคยเจอเลยนะวงในโอ้โห เธออะไรครับเนี่ย มึงโผล่มายังไงอีหนู หลงปะเนี่ย หลงปะเนี่ยลูก เฮ้ โห น่ากลัวจริงๆ น่ากลัวจริงๆนายอ่ะ เราพอแค่นี้ดีกว่า ชมโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ งงเลย โอเคก็สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ไฮไลท์สวยๆฮะ welcome ฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะ บ๊ายบายฮะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.